ตอนนี้อยู่ที่ตึกใบหยกนะฮะเราจะมากินทุเรียนบุฟเฟ่ต์กันนะฮะปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น มา เป็นมูสลุยครับ โอ้ โคตรอร่อยเลย เอากินเผื่อเมียหน่อย หมันเปรี้ยวจริง
ครู่นะคะ
ซีฟู้ดเน้นๆจะจัดดูกุ้งย่างแบบเอาเป็นเอาตายมาก
ทันเดี๋ยวฉันจะรีบไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่รักเจอกันรีบมารีบมา ฉันไม่รอเธอหรอกฉันกินก่อนละกูไปละบ๊ายบาย <laughs> ซอสทุเรียนโอ้โหไม่ต้องเผ็ดก็เด็ดได้ ตอนนี้อยู่ที่ตึกใบหยกนะฮะเราจะมากินทุเรียนบุฟเฟ่ต์กันนะฮะแบบไม่อั้นปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นมาเราไปลุยดีกว่าไปยังไงเราขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเลยแล้วไปลุยทุเรียนกันจะบอกเลยว่าโคตรอร่อยและโคตรฟินไปครับ แต่วันนี้คุณวดีติดภารกิจนะฮะขอฉายเดี๋ยวก่อนดูคุณวดีตามมาไปลุยครับ ขึ้นมาที่ชั้น 75เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาถูกที่แน่นอนเลยนี่คือตลาดน้ำใบหยกนะครับสำหรับช่วงนี้เทศกาลนะฮะ15 วันเท่านั้นนะครับที่เราจะมีทุเรียนกินแบบไม่อั้นนะฮะหมอนทองเกรดพรีเมียมซัดเข้าไปเท่ากับบ้านโลละ 1,050 บาทแต่กินที่นี่เท่าไหร่ก็ได้เราไปเลยกันครับ
ไม่ต้องแยกกันไปใบค่ะให้พนักงานสี่ท่านนะคะรวมเป็นสี่ใบได้เลยแต่ว่ารบกวนขอท่านที่อยู่หน้าสุด
แค่เสียงก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะมาดูนี่ก่อนเลย ทุเรียนหน้าล้นนี่มีแบบนี้ด้วยน่ากินมากคือวันนี้มานะฮะ
ช่วยเคลียร์
ตั้งใจมาเน้นจัดทุเรียนอย่างเดียวเด็ดๆเลยเดี๋ยวมาลุยกันนี่เจ้าที่รออยู่อันนี้คือทุเรียนย่างใช่ไหมครับ
ช่วยท่านที่อยู่ฝั่งไว้ค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะเดินไปให้ลูกค้าทุกท่านไปส่งที่โต๊ะค่ะ ที่บัตรนะคะจะมีระบุหมายเลขโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
เอา ให้ฉ่ำเอาให้ฉ่ำแต่แอบส่องก่อนแอบส่องก่อน
เดี๋ยวที่ส่งที่โต๊ะนะคะรบกวนคุณลูกค้าไปถึงที่โต๊ะก่อนนะคะแล้วก็จำหมายเลขโต๊ะจำหมายเลขโต๊ะตัวเองไว้นะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการไปบริการสำหรับวงทุเรียนสดนะคะจะสองจุดค่ะรับได้คือด้านหน้านี้แล้วก็เคาน์เตอร์ด้านหลังค่ะห้องขนานจะเป็นวงกลมนะคะคุณลูกค้าเดินได้เรียนจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ
ไฮไลท์คือตรงนี้เลย นี่บูธทุเรียน โอ้โห เพียบเลยเอาไปดูข้างในมีอะไรบ้างมาดูกันครับมา โอ้นี่ ข้าวเหนียวทุเรียนกะทิดู โอ้โห โคตรได้อ่ะ เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนครีมทุเรียนครัวซองไส้ครีมทุเรียน
ด้านในมีอาหารเดินได้โดยรอบเป็นวงกลม
product ทุเรียนเยอะมาก พวกส้มตำต่างๆใช่ไหมฮะอันนี้สวัสดีครับเยอะแยะมากมายอันนี้คอหมูย่าง นี่ก็น่ากินอันนี้ยำอีกเพียบเลย เต็มมากแต่ใจมันยังค้างทุเรียนจริงอ่ะอยากจัดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดินครบรอบเดี๋ยวมาลุยกัน
ค่ะ
ส่วนอันนี้นะฮะน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ
ด้านหลังรอสักครู่นะคะ
ซีฟู้ดเน้นๆจะจัดดูกุ้งย่างแบบเอาเป็นเอาตายมากโอ้โห โคตรเยอะเลยปลาหมึก
คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะด้านหลัง
ดูดีๆนะฮะนี่ปลาหมึกไม่ใช่ทุเรียนนะสีเหลืองเหมือนกันเดี๋ยวมาเลยดีกว่าครับไป
Hello,
เรามาต่อแถวเอาทุเรียนกันนะฮะน่าจะเป็นพันธุ์หมอนทองซึ่งน่ากินมากมีหลากหลายแบบเลย เขามีให้ชิมนะว่าชอบแบบไหนใครแล้วไก่ฉีกได้สับนี้ไปโอ้โหมีตัดให้ชิมด้วยอ่ะ
มา
เนื้อไก่ฉีกนะฮะอย่างเด่นเลย
หรือว่าท่านใดสนใจในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเรือ
happy มาก
ร้อนๆนะครับ
แล้วดูเอากลับได้กิโลละ 1,050 บาทใช่ไหมฮะ กินที่นี่แหละคุ้มไปเข้าไปกินดีกว่าไปลุยกันไป
ท่านใดไม่
จัดไปขอบคุณครับ อันนี้เลยข้าวเหนียวทุเรียนอยากกินมาก ได้ครับของโปรด ข้าวเหนียวสองสีได้เลย แล้วดู เป็นมูสเลยอ่ะ อย่างดี คนรักทุเรียนจะแพ้ได้ยังไงอ่ะโอ้โหดูดิ เด็ดเวอร์ขอบคุณครับอ้าวมา มาได้เวลาเริ่มแล้วขอล้างปากข้าวเหนียวทุเรียนกันเลยเฮ้ยมันคือวาระแห่งชาติจริงๆที่ตึกใบหยกนะฮะปีละ1 ครั้ง15 วันเท่านั้นนะฮะช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มา เป็นมูสลุยครับ โอ้ โคตรอร่อยเลย ของโปรดจริงๆเดี๋ยวทุเรียน ใครชอบบ้างยาวไป เลิศมาก เลิศแบบ อยากกินสัก10 ถ้วยอ่ะ แบบเนี้ยเอากินเผื่อเมียหน่อยลุยครับ อร่อยมากเลย อยากบุกไปที่บูธเลยอ่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนมันโคตรอร่อยเลยอ่ะ มันมีความหอมกะทิมันมีความ หอมทุเรียนหอมเนื้อหอมน้ำ ข้าวเหนียวนุ่มๆดูดิแป๊บเดียว3 ถ้วยไปแล้วอ่ะนี่เมื่อวานอดกินข้าวแต่ 6:30 นะฮะ ต้องการนี้ ล้างปากแล้วดูก๋วยเตี๋ยวหน่อยดีกว่าสักหน่อยสักหน่อยเป็นเนื้อแบบวากิวนะฮะแผ่นใหญ่ๆ มาจวดกันเลยลุยครับ เปรี้ยว เค็มกลมกล่อมไม่ติดหวานก็ได้ ดูครับ พอดีเลย โอ้ เอาจริงใจยังค้างข้าวเหนียวทุเรียนอยู่เลยอยากกินมากอร่อยมากเลยเอางั้นต่อดิคาไปแล้วขอหวานหน่อยแล้วกันมาดูทุเรียนหน่อยเลยเถอะเนี่ยเวลาจะกินเขามีการกรีดเนื้อให้ดูก่อนว่าเราชอบไหมนะฮะ อันนี้กรอบนอกนุ่มในแบบไก่ฉีกแล้วเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมด้วยนะฮะหมอนทองลุยครับ เฮ้ย กรอบนอก นุ่มใน หวานกำลังดีไม่หวานเกิน โคตรอร่อยเลย โอ้ ตายแล้ว เม็ดเท่านี้เองอ่ะเล็กมาก เสกไปเลย ก็อารมณ์ดีเลย ได้กินแบบนี้ ดูเม็ดดิเม็ดมันลีบมากเลยอะแจ๋ว อย่างดีกินเท่าไหร่ก็ได้นะขอกินให้หมดแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะเห็นนั่งคนเดียวนี้คุณวดีไม่มาแต่ข้างหลังทีมงานตัวโตๆ4 คน ยังไงเพื่อกินหมดแน่นอน เฮ้ย อร่อยมากคือปีละครั้งอ่ะบอกเลยว่าถ้าทุเรียนเดียวก็คุ้มแล้ว ที่สุด เด็ดมาก มา ตำปูปลาร้า ทุก station นะฮะไม่อั้นเพราะเป็นบุฟเฟ่ต์ลุยครับ อร่อยมากจะบอกว่าอาหารที่เนี่ยรสจัดจ้านดีมากเลยอ่ะแซ่บนัวสุดๆส้มตำก็แบบปลาร้าสะใจลุยฮะ ก้อนนี้ ยำต่างๆใครชอบอะไรกินแบบนั้นไปเลยนะฮะมาอันนี้แคลเซียมหางนอกออกหรอกลุยครับ ข้าวหน้าไข่ข้นนะครับ แบบรวมมีจุ้งมีปู เอาตามใจฝันเลย ครับ ไม่ต้องเผ็ดก็เด็ดได้ อร่อย ไข่ข้นนัวมากเลยอ่ะ ชอบประมาณนี้จริง แบบ 50% ประมาณเนี้ย เด็ดไข่ตุ๋นซีฟู้ดนะฮะอันนี้ แต่เป็นแบบทะเลเดือดเนาะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย นี่ดูความนุ่มดูความควัน โอ้ ลุยครับ อร่อยมาก โคตรเข้าอ่ะ โอ้ เฮ้ยดูไข่ดิ จังหวะการเด้ง โคตรยั่วลุยครับ อร่อยมาก เอา ฟาดไปก่อน มีปงมีปูด้วยนะครับงับไปเลย เด็ด ขนมจีบอ่ะใครชอบ จัดไป ลุยครับ โอ้ ยังคงผูกใจเจ็บกับข้าวเหนียวทุเรียนอยู่นะฮะเอามาอีก3ถ้วยอร่อยมากพักเบรกครึ่งเวลาเลยมาเฮ้ยโคตรอร่อยอะอร่อยสุดๆ ถ้าแบบนี้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานลืมเลยอย่างนี้อร่อยครับลุยฮะ ตายแล้วกู เจอแบบนี้ อยากกินทั้งวันเลยอ่ะอร่อย แล้ววิวดีมากนะจะบอกบุฟเฟ่ต์มีทุกวันนะฮะแนะนำตอนเย็นเพราะว่ากินแล้วดูบรรยากาศดีๆด้วยราคาเริ่มต้นที่950 บาท แต่จริง แต่ไม่มีทุเรียนนะทุเรียนแค่ช่วงนี้เท่านั้นหมอนทองเกรดพรีเมียม หมันเปรี้ยวจริง โคตรดี ถือโอกาสกินเผื่อเมียไปเลย อย่างได้อ่ะ อยากกินกันแน่ทีมงาน ตาลอยเห็นนะโอ้ดูเนื้อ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 ทุเรียน โอ้ แม่เจ้า6ถ้วย แค่นี้ก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะ โคตรดีอะไรต่อดีเอาซีฟู้ดหน่อยแล้วกันเราจะน้อยใจมากินปลาหมึกนิดนึง นี่หอยหวานมา นี่แงะมาจิ้มน้ำจิ้มหน่อย ลุยครับ เฮ้ย สดมาก เนื้อปลาหมึก กับน้ำจิ้มไม่ใช่ทุเรียนนะฮะสีคล้ายกันเลย คลุกซอสลุยครับ ตึงมากอ่ะเอาจริง มันทุกอย่างนะแต่ทุเรียนมันกลบหมดเลยอ่ะ ไปดูนี่ดีกว่า พิซซ่าหน้าทุเรียนต่างๆนะฮะอันนี้หน้าเค็มอันนี้หน้าหวาน กินนี่ดีกว่าลุยดู เลิศเข้ากันทุเรียนย่าง เนี่ย แบบสดไม่พอนะฮะ ยังมีแบบย่างให้เราได้ชิมด้วย ใครที่ชอบแบบเละๆหน่อยเนาะต้องแบบนี้แหละนุ่มๆเลย มันจะหอมๆมันๆหน่อยอร่อยดี ไม่นี่หน่อยนะคอหมูย่างคอหมูย่างอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับดูความเนื้อคอหมูย่างดิจิ้มน้ำจิ้มหน่อยนึงเอา ลุยครับ ลองดู มา ดู จังหวะนี้เนาะเวลาฉีกมานี่มันแบบ พยักหน้านะตะกล้องพยักหน้านะจังหวะนี้ครับพี่ลุยครับ หมอนทองพรีเมียม โลหนึ่ง1,050 บาทแต่กินที่นี่กินเท่าไหร่ก็ได้ฟาดเข้าไปลุยฮะ โคตรร่อย บิงซูทุเรียน ห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยมาก ทุเรียนโคตรดีเลยอ่ะเด็ดจริงปีละครั้งเท่านั้นนะฮะต้องมาตำให้ได้ อ้าวน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งทุเรียนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห โหดร้ายมากเอานี่ ทุเรียนวางความสวยงาม แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้เป็นนมข้นหวาน
นมข้นหวานอ้าวซอสทุเรียน โอ้โห หรือใครอยากได้ซอสทุเรียนเดียวก็ได้นะบอกเขาได้ขอบคุณมากครับ ไปลุยกันดีกว่าแล้วระหว่างทางนะฮะเรามีไอติมทุเรียนด้วยมา ไอติมทุเรียนอันนี้ก็ห้ามพลาดนี่แหวกกลางก่อนเนาะผ่าไปแล้วข้าวเหนียวลง โอ้โหมีการหยอดน้ำกะทิด้วย มา โรยถั่วเหลือง โอเค ไปสอง product ปิดท้ายเราไปลุยกันบิงซูทุเรียนนะฮะ โอ้โหดู เนื้อความเกล็ดหิมะ ลุยดีครับ หวานฉ่ำชื่นใจ อู้อย่างดีเลยอ่ะ อร่อยใครชอบแบบนี้นะมันชื่นใจจริงๆ แล้วซอสทุเรียนนี่แบบโคตรโดนเลยอ่ะลุยฮะ มันเย็น เมียโทรมาโทรกลับก่อน คุณนายพลาดแล้วเนี่ย ไอ้เรากำลังโจ้อย่างมันเลย โอ้โหดูคุณนายดูคุณนาย
อดกินเลยอ่ะไปกินทุเรียนทันไหม
ไม่น่าทันนะเธอมาจากไกลมากอ่ะให้กินเผื่อเธอแหละ จุ๊บๆเลย
ไม่ฉันจะไปกินภูนึง
รีบมารีบมาจะกินภูนึง จะกินภูนึงใช่ไหมรีบมา
จะกิน
ทันไหมเนี่ย
ต้องรอสิ
รอเดี๋ยวเขาหมดรอบเปล่ารีบมา เธอทันไหม
ทันเดี๋ยวฉันจะรีบไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่รักเจอกันรีบมารีบมาให้ไวให้ไว ฉันไม่รอเธอหรอกฉันกินก่อนละกูไปละบ๊ายบาย <laughs> ฉันไม่รอหรอกลุยฮะ เย็น เดี๋ยวปันมาก โอ้มาเนี่ย เย็น โอ้เต็ม นี่ เป็นทุเรียนสุกนะครับแช่แข็งไก่เต็มโคตรอร่อยเลยฮะ อ๋อ รอเมียมาก่อน
เหลืออีกกี่นาที
ตอนนี้เอาจริงนะอีก10 นาทีหมดเวลา
ปีนี้อดเหรอเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
ไม่น่าทันนะเนาะเดี๋ยวกินเผื่อแล้วกัน
ขายบัตรหมดแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ปีนี้ขายบัตรหมดแล้วปีหน้าแต่ทุเรียนเกรดดีมากอร่อยมากข้าวเหนียวทุเรียนที่กินไป6ถ้วยโคตรอร่อยเลย สุดยอดมากเลยเน่โชว์เธอก่อน เข้าหน้าแล้วเนื้อเป็นไก่ฉีกอย่างดีเลยสงสารที่รักก็มาไม่ทันไม่เป็นไรนะกินเผื่อให้รักนะจุ๊บๆบ๊ายบาย สมหน้า <laughs> love you บ๊ายบายค่ะ แล้ววันนี้นะฮะหมด mission ภารกิจนะฮะตะลุยกินทุเรียนบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกแล้วนะฮะปีละ15 วันเท่านั้นตั้งแต่พฤษภาไปถึงกลางเดือนนะครับและจะบอกเลยว่าปีนี้เต็มหมดแล้วปีหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะพอเขาเริ่มประกาศจองตั้งแต่ต้นปลายเมษาจองสำหรับรองว่าฟินมาก 1,190 บาทนะฮะทุเรียนกินไม่อั้นโคตรคุ้มสุดยอดมากครับเฉียบประทับใจจริงๆหรือว่าธรรมดาก็มาได้นะฮะช่วงตอนเย็นๆนะฮะอากาศดีมากบรรยากาศดีจริงๆราคาตั้งแต่950 บาทเป็นต้นไปครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ฉายเดี่ยวจุ๊บๆครับ